สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ศึก ‘พยัคฆ์เฒ่า’ เกมยื้อ ‘ยืนสองขา’ สุมหัว เตะตู่ สะเทือนพลังประชารัฐ ท่าทีของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่อยู่ภายใต้ความเงียบลั่น การเมืองผมไม่พูด ท่ามกลาง โมเดลพิลึก สูตรพิสดาร เกิดขึ้นรายสัปดาห์ โดยเฉพาะสูตร นายกคนละครึ่ง หมดลุงตู่สู่ลุงป้อม เป็นนายกคนละ2 ปี เพราะพลเอกประยุทธ์ติดล็อก 2 ปี เป็นนายกได้ถึงปี 2568 เท่านั้น หลังวาระนายกเริ่มนับ รัฐธรรมนูญปี 2560 บังคับใช้ ซึ่งท่าทีของพลเอกประยุทธ์ยังคงลุยต่อ จนมีเสียงสะพัดว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องวาระนายก 8 ปี สส.สายปักใต้ พลังประชารัฐ คือจุดเริ่มต้นที่เสนอสูตรนายกคนละครึ่ง ออกมาตามแนวทางบิ๊กตู่ 2 ปี บิ๊กป้อม 2 ปี เพราะสส.ปักใต้ พลังประชารัฐ ก็หวังเกาะกระแสพลเอกประยุทธ์เข้าสภาอีกครั้ง ท่ามกลางกระแสพลังประชารัฐที่ตกต่ำ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ที่พรรคประชาธิปัตย์หวังทวงคืนด้ามขวาน และพรรคภูมิใจไทยที่เห็นช่องทางฐานเสียงใหม่ จึงระดมทัพหวังยึดปักใต้ กลายเป็นศึกระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยที่เกิดขึ้นภายในรัฐบาล ตั้งแต่การถอนร่างพรบกัญชาออกจากสภาล่าสุดจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าประชาธิปัตย์ก็พูดชัดไม่เห็นด้วยกับกัญชาเสรีด้วย ทว่าที่ร้าวลึกกลับเป็นสัมพันธ์ของพี่น้องสองปอประยุทธ์ประวิตรที่มีโอกาสแยกกันเดินชัดมากขึ้น เพราะพลเอกประยุทธ์มีฐานที่มั่นใหม่คือพรรครวมไทยสร้างชาติที่ให้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกไปสร้างรังใหม่ไว้ก่อนในสภาวะพลเอกประยุทธ์ที่ยืนสองขายื้อเวลาทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่ได้จังหวะแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ เพราะพลเอกประยุทธ์ยังมีท่าทีแทงกักเพื่อต่อรองกับพลเอกประวิตรที่สะเทือนไปถึงพลังประชารัฐที่อยู่ในสภาวะเลือดไหลออก ส่วนถึงขั้นผึ้งแตกรังหรือไม่ก็อยู่ที่บิ๊กตู่จะมีความชัดเจนเมื่อใด ซึ่งก็คาดว่าหลังจากจบการประชุมเอเปกท่าทีของบิ๊กตู่ก็จะชัดเจน ทำให้บรรดานักการเมืองเห็นทางลมกันมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรที่ต้องจับตาให้ดีเพราะถูกมองเป็นนกรู้ที่กลายเป็นไตอยู่มาทุกยุค จะเลือกปอไหนกันแน่ สัญญาณหนึ่งที่น่าสนใจคือการที่แต่รงสุวรรณคีรีลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ โดยคาดกันว่าจะไปเสริมทัพรวมไทยสร้างชาติกับคนกันเองพีรพันธ์ที่ต่างเป็นศิษย์เก่าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งคู่ ย้อนไปมกราคม 2565 ที่มีการเลือกตั้งซ่อมสสชุมพรสงขลา ที่แต่รงปราศัยซัดบิ๊กป้อมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ขณะเป็นเลขาธิการพลังประชารัฐแบบตรงๆบิ๊กป้อมต้องด่าเด็กเพราะบิ๊กป้อมไม่ทำงานเองแต่เด็กแกทำเด็กที่ทำผมรู้จักมันก็นักเลงพวกนี้ผมรู้จักหมดเสแดงพลตรีขัตติยะสวัสดิผลอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก อยู่กับผมถูกยิงไปเสียแล้วโดยที่กรุงเทพมีนักเลงเป็นกลุ่มๆเขาคุมกันเป็นโซนๆมีเสหิมาลัยผมรู้จักหมด มาไหว้ผมตอนนี้ก็เดินตามหลังบิ๊กตู่มีเสตึ้งแต่เดินมาเยี่ยมผมที่บ้าน แล้วก็มีไอ้ธรรมนัสเวลามีปัญหาอะไรต่างๆผมก็ให้เสแดงไปเคลียร์เวลาชาวบ้านมาฟ้องให้เสแดงไปเคลียร์กับธรรมนัสนี่คือผมรู้จัก ผมไม่ใช่นักเลงแต่นักเลงเรียกพี่ธรรมนัสก็ยังเรียกพี่แล้วผมไม่ยุ่งผมอยู่คนละพรรคผมโกหกไม่เป็นนักข่าวอยู่เต็มผมโทรศัพท์หาธรรมนัส บอกให้ระวังปากนะน้องให้ระวังการเดินเกมทางการเมือง มันเพิ่งมาเล่นการเมืองเรียกว่ายังอ่อนอาวุโสทางการเมืองยังไร้เดียงสาทางการเมืองแต่รงกล่าว สิ่งที่ตอกย้ำว่าโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะไม่เข้าพลังประชารัฐมาจากกระแสข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสอดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยจะ comeback พลังประชารัฐอีกครั้ง หลังเคยมีกระแสข่าวกลับไปบ้านเดิมนั่นคือพรรคเพื่อไทย แต่สุดท้ายเกิดแรงต้านจากภายในพรรคเพื่อไทยเพราะมีความทับซ้อนกันในการส่งผู้สมัครสสในบางพื้นที่ของภาคเหนือและภาคเหนือตอนล่าง อีกทั้งเกิดความกังวลหากรับร้อยเอกธรรมนัสกลับมาจะเกิดแรงต้านจาก FC เพื่อไทยหรือไม่ เพราะร้อยเอกธรรมนัสเคยทำงานให้กับขั้ว3ปอนั่นเองหากร้อยเอกธรรมนัสจะกลับมาพลังประชารัฐก็ต้องเจอกับโจทย์เก่าที่ยังอยู่ในพลังประชารัฐด้วยแถมงานนี้ฝั่งเพื่อไทยก็ได้จังหวะ ตีขั้ว3ปอทำว่ามีท่าทีเป็นมิตรกับฝั่งพลังประชารัฐ โดยเฉพาะกับบิ๊กป้อมถึงขั้นที่ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าเพื่อไทยชมเลยว่าป้อมดีกว่าบิ๊กตู่แถมไม่ปิดประตูจับมือพลังประชารัฐตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว แต่มีเงื่อนไขคือไม่มีบิ๊กตู่นั่นเอง สอดรับกับกระแสข่าวหากร้อยเอกธรรมนัสจะกลับพลังประชารัฐก็ต้องไม่มีบิ๊กตู่เท่ากับเป็นการเตะบิ๊กตู่ออกจากสมการอำนาจ ไม่นับรวมที่นิโรธ สุนทรเลขา สสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานวิปรัฐบาลชงชื่อหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลอดีตรองนายกมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพลังประชารัฐด้วยโดยพลเอกประวิตรก็ไม่ปฏิเสธชื่อหม่อมอุ๋ยเพราะชมว่าเป็นคนเก่งแต่ยังไม่ได้พูดคุยกันซึ่งหม่อมอุ๋ยก็เป็นที่ไม่เข้ากับบิ๊กตู่เพราะเคยโดนขับออกจากรองนายกยุคคสช.โดยพลเอกประยุทธ์ได้ตั้งสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ขึ้นมาแทนเพราะเป็นคนที่บิ๊กตู่ตั้งใจให้ขึ้นมาเป็นรองนายกตั้งแต่ต้น แต่หม่อมอุ๋ยได้เป็นรองนายกเพราะแรงสนับสนุนจากบิ๊กป้อมที่เป็นเพื่อนเซนคาเบียมาด้วยกัน และหม่อมอุ๋ยเป็นรองประธานมูลนิธิป่ารอยต่อด้วย ว่ากันว่าพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในช่วงซุ่มเงียบในการตัดสินใจอนาคตทางการเมืองอาจมาใช้ยุทธวิธีทางทหารรุกฆาตทีเดียวเลยก็เป็นได้ อีกปรากฏการณ์ที่ถูกจับตาคือบิ๊กตู่สั่งปราบปืนเถื่อนยาเสพติดผลพวงจากเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่ช่วงที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์ให้ความสำคัญมากจึงนำมาสู่การมีข่าวปราบปืนเถื่อนรายวันพร้อมกำชับทั้งในวงทหารตำรวจด้วยโดยในการประชุมกตร.ครั้งล่าสุดพลตำรวจตรีอัชยนต์ไกรทองเป็นโฆษกตำรวจเปิดเผยกรณีที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แฉกลุ่มนายทุนธุรกิจจีนเปิดสถานบันเทิงมั่วสุมยาเสพติดผับศูนย์เหรียญโดยมีการเชื่อมโยงกับเจ้าพ่อการเมืองนักการเมืองใหญ่ ที่คอยคุ้มครองพร้อมร้องไปยังบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ว่าผบ.ตร.สั่งเก็บข้อมูลรายละเอียดข้อมูลทุกอย่างเพื่อประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ส่วนช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วจะจัดการทุนสีเทาในทางการเมืองอย่างไร โฆษกตำรวจกล่าวว่าได้มีการออกวิทยุสั่งการไปแล้วในการระดมปราบปรามอาชญากรรมที่เกี่ยวกับเรื่องปืนยาเสพติดให้ลงไปถึงพื้นที่กลุ่มเสี่ยงบุคคลผู้มีอิทธิพลผู้ติดตามเอ็กซเรย์พื้นที่เพื่อทำการกวาดล้างปืนยาเสพติดซึ่งที่ผ่านมามีการรายงานผลมาตลอดแต่ที่ถูกจับตาเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนถึงพรรคพลังประชารัฐ เพราะมีการอ้างว่านายทุนจีนที่ได้สัญชาติไทย ถูกเชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทา ได้บริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐ3ล้านบาทเมื่อปี 2564 ซึ่งสุ่มเสี่ยงผิดพรบ.ว่าด้วยพรรคการเมืองที่มีโทษถึงขั้นยุบพรรค เรื่องนี้พลเอกประวิตรก็เชื่อว่าจะไม่ถึงขั้นยุบพรรค โดยให้เป็นไปตามที่สมศักดิ์เทพสุทินประธานยุทธศาสตร์พลังประชารัฐชี้แจง การที่บุคคลจะบริจาคเงินให้พรรคทางพรรคก็ไม่สามารถที่จะรู้รายละเอียดส่วนลึกของแต่ละบุคคลได้เราได้ตรวจดูว่าเงินมาในรูปแบบที่กกต.กำหนดไว้ ซึ่งถูกต้องครบถ้วนสมศักดิ์กล่าว พร้อมชี้แจงว่าซึ่งเราได้สอบถามกับสมาชิกพลังประชารัฐของเราแล้วก็ไม่มีใครสนิทเป็นพิเศษทั้งหมดนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านขั้วอำนาจ3ป.ที่นับวันยิ่งเสื่อมมนต์ขลังแม้ขั้วอำนาจ3ป.จะยังไม่พ้นจากสมการอำนาจแต่การเปลี่ยนอำนาจครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้ง3ป.ไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเฉกเช่น8ปีที่ผ่านมารวมทั้งวิถีการเมืองของ2ป.ประยุทธ์ประวิตรที่นับวันยิ่งต่างคนยิ่งต่างเดินด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสวัสดีครับ